ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งว่ายายเลาขายหยัง โอ้ เลาขายหอยคือเก่าครับ สามสิบบาทบ่ยาย
อืม
สวัสดีครับยายครับ โอ้มีมีกระปูนำกระปูขายจั่งใดกระปู
สามสิบจ้า
โลละสามสิบโอ้กระปูก็มีครับนี่โอ้เราหามา
งามอยู่ดอกเขาสั่งเรื่อยๆเด็กหน่อยคุดก็ยากนะ
เออ อืม
หายาก
หายากครับ
หอยก็น้ำลึกบัดนี้หนาว
หอยกระน้ำดึกหนาวอืมสามสิบบาท
เออ พอกินอยู่ดอก
อืมมื้อวานนี่เพิ่นให้ตาไปขายมื้อนี้เราเอามาขายนี่ อันนี้ผัก
หลายปากกาเอาออกหลายคัดเอาออกคนละเก้ามัดสิบมัดแค่นี้
เขีย อันนี้ อันนี้อิหยังใหญ่นี่
กระดาษแกงใส่ไก่เสพตัว
กระดาษครับนี่
อืมมันไปแกงใส่ไก่เลยใส่เข้ม
โอ้ แกงใส่ไก่ว่าซั่น
สมัยแต่เก่าคนเฒ่าเออยังเสพตาวะ
อืมบ่เคยเห็นเลยนี่
งัวไม่เห็นลมงัวนี่มันจังยาวขนาดนี้ไหมแล้วผูงัวไก่บัดนี้งัวบ่ได้ต้นเท่าตัวผูมันนิดนึง
อืม โอ้มันล่ม
หักยังครึ่งนึงอยู่ถึงใส่เอา
ครับโอ้บักปูก็มี
นี่มีหยังหลายดอก
ครับ
นิดๆหน่อยๆที่นี่มันมีแต่คนป่วยตาแล้วคน
ยาย ยายโทษครับ ยายอายุหลายปานใดล่ะ
ได้เจ็ดสิบสามตาเป็นสี่เป็น
โอ้ ยายเจ็ดสิบสาม ตาแปดสิบสี่
จ้า จ้า
ยาย ยายหยังครับ
ยายเมฆ
ยายเม็ก ยายเม็กครับ
จ้า
บ้านละหาร
เฮ็ดไงไทยจะได้เฮ็ดจะได้ค่ะ
โอ
สิได้ขอ้งมันบ่มีปีนี้บุญเดือนหาเดือนหกสิ้ได้สิ่งเครือเต็มอยู่ดอก
โอ พุ่น ของ ของ
กล้าไว้แล้วมันก็ท่านได้พ่อปลูก
โอ้ท่านได้ปลูกครับ
เฮ็ดหลายปีนี้แต่มัน
อืม กล้วยหวีเท่าไหร่ยาย
คนมันป่วยปีละสามหาจ้ะ
สามห้าครับ กล้วยสามห้านี่กระปู
ปูพอไป
อืม
ใจกับแกงกับปูเฮ็ดละเวงละเวงแจวผักกระเดา
มาเด้อมาเบิ่ง แกงผักกระเดา
อยู่ไส
ผมบ่ครับ ผมอยู่นางมุดครับผม
อ๋ออยู่ในหมู่
อืม
ในหมู่ว่าสิขายดีทางป่าทางนี้
ครับ
เขาขายดีอยู่แล้วเขาขอปลาเขาดงเนาะ
นี่ครับ มาอุดหนุนยายเด้อผู้ใด
ทางนี้ร้านค้าหลาย
ผ่านมาทางนี้
ไอ้ญาติบ่ได้ไอ้หลักของเขาไม่ขาย
อืม
ขายเล่นๆ
ครับผม